นิยายขายหัวเราะ บ้านพระยาภิรมย์สุดว้าว เปิดประตูร้านค้ากริ้งกรัง พี่คะ ที่นี่คือร้านอะไรหรอคะ ดูหน้าร้านเงียบๆ เหมือนมีความลับแอบซ่อน
ความลับเหรอครับ ก็ร้านนี้ขายอนาคต
ขายอนาคต พี่เป็นหมอดูหรอ
ไม่ใช่หมอดูครับ แต่ผมจะให้คุณเห็นอนาคตดีๆ ในราคาที่คุณเอื้อมถึง คอนโดราคาพิเศษ คอนโดบ้านพระยาภิรมย์รัชดา 36 ชั้น 1 ร้านค้า 4 ห้องใหญ่สุดๆ เอาไปรีโนเวทใหม่ จะแต่งให้สวยเท่าไหร่ก็ได้ เหมือนได้ห้องใหม่
โอ้โห ชื่อยาวเหมือนชื่อมิสยูนิเวิร์ส ดีขนาดไหนล่ะคะ
เริ่มเลยนะ อยู่ในซอยรัชดา 36 แยก 11 ใจกลางรัชดาลาดพร้าว ขนาด 33.11 ตารางเมตรต่อ 1 ห้อง แบบสตูดิโอทั้ง 4 ห้อง ขายรวมเลย หรือแยกขายก็ยังได้ มี 1 ห้องน้ำ อยู่ชั้น 1 อาคาร E เหมาะมาก เปิดร้านหรือกิจการได้เลย ขายเพียง 2,990,000 บาท ผ่อนแค่ 4,500 บาทต่อเดือน ถูกกว่าเช่า ถูกกว่าเสื้อผ้าลดราคา
เดี๋ยว พี่พูดเร็วมาก แล้วมันคุ้มยังไงอะ
คุ้มมากครับ อยู่ใกล้ MRT ลาดพร้าวและ BTS พหลโยธิน 24 เข้าออกได้หลายทาง ลาดพร้าว พหลโยธิน วิภาวดี มี 7-Eleven ร้านซักรีด รปภ 24 ชั่วโมง สแกนนิ้วเข้าห้อง รายล้อมด้วยมหาลัยดัง ห้างใหญ่ ธนาคาร SCB ใหญ่สุด
แล้วทำไมมันดีกว่าคอนโดใหม่ล่ะคะ
เพราะว่าคอนโดใหม่ในละแวกนี้เริ่มต้นเกินแสนบาทต่อตารางเมตร แต่ยูนิตนี้เพียง 90,000 บาทต่อตารางเมตร แถมได้ห้องแบบร้านค้าบนชั้นหนึ่งหาไม่ได้แล้ว จะเปิดร้านกาแฟ ขายเสื้อ ทำออฟฟิศหรือปล่อยเช่าก็คุ้ม เพราะคนอยู่แถบนี้เยอะมากทั้งออฟฟิศและนักศึกษา
เอ๊ะ เอ๊ะ ฟังดูแล้ว หนูว่าพี่ไม่ได้ขายคอนโด พี่ขายโอกาสในชีวิตใช่ไหมคะ
พูดงี้ผมน้ำตาจะไหลครับ ใช่เลย ขายความฝันที่จับต้องได้บนทำเลที่คนแย่งกันอยู่
แล้วถ้าหนูสนใจต้องติดต่อใครคะ
โทรหา ZIRABROKER เลยครับ 095-082-4552 หรือทักไลน์ FB หรืออีเมลก็ได้ @ZIRABROKER
โอเคค่ะพี่ หนูจะรีบโทร เพราะถ้าช้ากว่านี้ เดี๋ยวฝันหลุดมือ จ้า
เสียงโทรศัพท์ดังติดติดๆพร้อมเสียงน้องน้ำเดินออกไปแบบคนพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ห้องนี้ขายอนาคตจริงๆ แต่ใจผมอะขายให้เธอไปแล้ว